โย่ฮัลโหล สวัสดีฮะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอาร์ตทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Art Life Channel yeah เอาละฮะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง วันนี้ผมก็มีงานศิลปะ เทคนิคสีน้ำมันบนเฟรมผ้าใบมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้วนะฮะ คลิปนี้เนี่ยผมว่า ถ้าใครดูจนจบเนี่ย สามารถวาดภาพได้เลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ละเอียดยิบเลยทีเดียวฮะเพื่อนๆฮะ ก็เริ่มจากการแว็กสีเฟรมก่อนนะครับ นี่ฮะเพื่อนๆ ผมจะแว็กสีจนเต็มแล้วก็วัดระยะนะฮะ ชิ้นนี้ผมจะใช้เทคนิคร่างโดยการใช้ทิชชู่ลบสีที่เพิ่งแว็กไปเมื่อตะกี้ออกนะครับ นี่ฮะจะไม่ใช้ดินสอในการร่างนะครับ นี่ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะฮะที่ถามว่าผมแว็กสีทำไมเฟรมขาวๆมันก็สวยอยู่แล้วทำไมต้องแว็ก อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ บางทีมันก็เอ่มแล้วแต่สไตล์การเขียนหรือไม่อย่างไร ค่อยว่ากันอีกทีแต่ตอนนี้ เรามาร่างแบบกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆเอาชิ้นนี้ก่อนนะฮะ ก็การเขียนภาพทะเลเนี่ย สำคัญที่สุดคือเส้นขอบฟ้านะครับ เขียนเส้นขอบฟ้าให้ตรง ห้ามเอียงซ้ายเอียงขวา ไม่งั้นมันจะทำให้งานเขียนของเราขาดสมดุลแล้วก็ดูเป๋ๆนะฮะ ฮะ เริ่มแรกสีที่แว็กยังไม่แห้งนะครับ ผมก็ลงสีท้องฟ้าเข้าไปเลยให้มันผสมกัน นิดหนึ่ง นี่ฮะ วางด้วยโทนสีน้ำเงินสีฟ้า เอ่อ โทนเข้มสลับกับขาว แต่สีขาวที่ลงนั้นเป็นสีขาวสะอาดเลย แล้วมันจะไปผสมกับสีน้ำตาลที่เราแว็กซ์ไว้จนกลายเป็นสีขาวหม่นๆแบบนี้นะฮะ เพื่อนๆ แล้วทีนี้เราก็รอจังหวะปัดซอฟนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาเก็บสีจริงของท้องฟ้าอีกทีเมื่อสีชั้นที่หนึ่งแห้งสนิทนะครับเพื่อนๆ เมื่อได้โทนสีตามที่เราต้องการและปัดซอฟเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้เลยฮะเพื่อนๆฮะ จนแห้งสนิท นี่จะประมาณนี้ครับ เมื่อแห้งสนิทแล้วทีนี้เราก็มาใส่สีฟ้าสีน้ำเงินอีกชั้นหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ มันจะได้ความรู้สึกท้องฟ้าที่เข้มขึ้นกว่าเดิมนะฮะเพื่อนๆ นี่ฮะ นี่ฮะเพื่อนๆ จะดูมนๆตุนๆหน่อยนึงนะฮะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ และเมื่อเราได้สีท้องฟ้าชั้นที่สองเนี่ย ได้สีโทนสีจังหวะของสีตามที่เราต้องการก็ปัดซอฟฮะเพื่อนๆฮะ นี่ฮะ ให้มันดู smooth หน่อยนะฮะ ให้ขอบสีที่คมๆเนี่ยมันดูฟูๆฟุ้งๆประสานกันนะฮะ เนียนๆหน่อยฮะ แต่อย่าเพลินจนเนียนกริบและไม่เหลือ detail อะไรเลยนะฮะเพื่อนๆ แบบนี้ก็ไม่เอานะฮะ มันต้องเหนื่อยอีกรอบนะฮะเพื่อนๆฮะ
บอกฉันว่าเธอรู้ไหม
และเมื่อได้รูปทรงก้อนเมฆตามที่เราต้องการแล้วก็เก็บขาวฮะ ชิ้นนี้เราไม่ได้โฟกัสท้องฟ้าสักเท่าไหร่นะฮะเพื่อนๆ เพราะเรามีคลื่นลูกใหญ่ที่เป็นพระเอกอยู่ด้านหน้าเลยฮะ ท้องฟ้าก็แค่เก็บขาวนิดๆหน่อยๆ เอาแบบให้พอรู้สึกว่ามีระยะมีเอ่อมีแสงมีเงา แค่นี้ก็พอนะฮะเพื่อนๆ นี่ฮะ ผมก็จะลงหยาบๆไปก่อนเลยครับ นี่ฮะ แต้มขาวแบบสะอาดเลยฮะ ไม่ต้องคิดเยอะฮะ นี่ฮะ นี่ประมาณนี้ฮะเพื่อนๆ พอได้ฟอร์มตามที่เราต้องการแล้วก็เหมือนเดิมฮะ ใช้พู่กันหรือแปรงนะฮะ ปัด soft ให้สีมันเนียนๆ smooth เข้าหากันฮะเพื่อนๆฮะ นี่ฮะ นี่คือฟอร์มที่เราพอใจนะฮะ แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่ แล้วกลับมาปัด soft นิดนึงฮะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ นี่ฮะ กลับมา soft ฮะ นี่ฮะ ทำตามขั้นตอนอย่างใจเย็นนะฮะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบเนี่ยผมว่าวาดได้แน่นอนฮะเพื่อนๆฮะ ผมพยายามทำขั้นตอนให้เพื่อนๆดูแบบละเอียดที่สุดเลยนะฮะ เนี่ยแต่ถ้าละเอียดกว่านี้เนี่ยน่าจะ หลายชั่วโมงนะฮะเพื่อนๆ เอาละฮะเมื่อท้องฟ้าเราได้ ตามที่เราต้องการแล้วก็ลงน้ำทะเลต่อเลยฮะเพื่อนๆส่วนน้ำทะเลระยะหลังนี่ก็ไม่มีอะไรมากฮะเพื่อนๆลงสีน้ำเงินโทนเข้มเข้าไปสลับกับสว่างฮะ นี่ฮะไกลๆนะฮะไม่ได้มีดีเทลอะไรมากแค่ให้รู้สึกว่ามีแสงมีเงาอยู่แค่นั้นเองฮะเพื่อนๆงานเราจะได้รู้สึกว่ามันมีระยะเพิ่มขึ้นและ จะช่วยผลักระยะหน้าเข้ามาอีกฮะเพื่อนๆนี่ฮะ ก็เราก็จะไล่ น้ำทะเลด้านหลังแบบนี้ไปจนเต็มนะครับเพื่อนๆฮะ นี่ฮะเมื่อลงทั้งหมดเสร็จก็จะประมาณนี้แล้วฮะ แล้วก็ต่อด้วยคลื่นยักษ์ของเราฮะซึ่งเป็นพระเอกที่อยู่ด้านหน้านะฮะเพื่อนๆ ผมก็เริ่มจากสี สีขาวผสมน้ำเงินผสมฟ้าเข้าไปแต่ให้มองดูว่าเป็นสีขาวนะเพื่อนๆฮะงงหรือเปล่าฮะ พูดไปพูดมาผมก็เริ่มจะงงแล้วเหมือนกันนะฮะเพื่อนๆฮะ เอ่อ เอาเป็นว่าสีขาวที่ ไม่ใช่สีที่ขาวที่สุดและกันหรือสีขาวที่ยังไม่ขาวหรือสีขาว ที่ผสมแล้วโอ้ อะไรครับเนี่ย คือ สีขาว ที่ ผสมสีฟ้าเข้าไปนิดหนึ่งอ่ะ ดีกว่า หรือสีเทาไม่ใช่ เอาละฮะ เอาเป็นว่าสีขาว ที่ไม่ขาวแล้วกันครับเพื่อนๆฮะเออมีสีฟ้าอยู่ในนั้นนิดหนึ่ง บางที เอ่อ งานศิลปะเนี่ยมันก็พูดยากนะฮะเพื่อนๆ เอาละฮะ ผมคิดว่าเพื่อนๆเข้าใจนะฮะก็ไล่ไปเลยฮะ คลื่นระยะหน้าชิ้นนี้จะเป็นโทนสีเขียวนะฮะเพื่อนๆนี่ฮะ ก็พยายามดูแสงดูเงาดีๆนะฮะเพื่อนๆ ฝั่งที่โดนแสงก็จะสว่างกว่าฝั่งที่เป็นเงานะฮะ นี่ ผมก็ไล่สีขาวที่ผสมน้ำเงินเข้าไปนะฮะ ที่โดนแสงก็จะสว่างหน่อย ที่อยู่ในส่วนไอส่วนที่อยู่ในเงาก็จะมืดหน่อยเพื่อนๆ เพื่อนๆน่าจะดูออกนะฮะ นี่ไม่ยากนะเพื่อนๆ ก็ตรงที่เป็นสีเข้มๆนั่นคือ ผิว จะเป็นผิวของน้ำเลยนะฮะเพื่อนๆ แล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็น สีเทาๆฟ้าๆเคลือบอยู่ข้างบนเนี่ยก็คือฟองคลื่นนะฮะเพื่อนๆ ฟองคลื่นเนี่ยส่วนที่อยู่ในเงาก็จะเป็นโทนสีฟ้าๆเข้มๆอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆ เราจะลงเอ่อ ให้ หนักไปทางมืดก่อนนะฮะ เข้มๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็พอเรารองพื้นจนเต็มเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาเก็บสีขาวอีกทีหนึ่งนะฮะเพื่อนๆ เพื่อให้ เอ่อฟองคลื่นเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีระยะมี มีแสงมีเงา มีเอ่อ เหมือนเป็น layer layer ที่ทับซ้อนกันอยู่นะเพื่อนๆฮะ ใช่ก็ประมาณนี้แหละฮะเพื่อนๆ แล้วก็ เพื่อนๆสังเกตด้านขวานะฮะที่ผมกำลังลงอยู่ตอนนี้ก็คือฟองคลื่นเหมือนกันนะเพื่อนๆ บริเวณ ตรงกลางก็จะเป็นฟองคลื่นที่โดนแสงนะฮะผมจะแยกสีเอาไว้ให้เป็นโทนสว่าง ส่วนที่อยู่ในเงาก็จะเป็นโทนสีเข้ม เพื่ออะไร เพื่อเวลาเรากลับมาเอ่อ เขียนอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยเหมือนเก็บขาวเนี่ยเราจะได้ไม่หลงนะฮะเพื่อนๆ ผมก็จะแยกเอาไว้ให้ชัดเจนเลย แล้วก็ แผ่นน้ำที่เป็น ที่เป็นน้ำแบบไม่มีฟองคลื่นเนี่ย มันก็มีดีเทลอยู่ข้างในด้วยนะฮะเพื่อนๆ ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟัง เอ่อ ยังไงดี เหมือนประมาณว่าคลื่นที่กำลังม้วนเนี่ย มันกำลังม้วนมาข้างหน้าเนี่ย มันจะมีบริเวณที่เป็นแผ่นน้ำที่หนา แล้วก็แสงเนี่ยไม่สามารถที่ผ่านได้หรือผ่านได้น้อย มันจะทำให้เป็น น้ำที่เข้ม แล้วก็สลับกัน ส่วนที่เป็นแผ่นน้ำบางๆเนี่ย แสงก็ผ่านได้เยอะ ทำให้เราเห็นถึงความใส แล้วก็ทำให้เกิด เอ่อ ความหนา ความบาง ความสว่าง ความมืด ทึบแสง โปร่งแสง อยู่ เอ่อ ในเกลียวคลื่นสลับกันไป นี่ฮะ ประมาณนี้เพื่อนๆ เออ ใช่ ถ้าเราสามารถเก็บรายละเอียดตรงนี้ได้เนี่ย มันทำให้การเขียนทิวทัศน์ทะเลหรือเขียนคลื่นของเราเนี่ยดูสมจริงขึ้น ดูสวยขึ้นเลยนะฮะเพื่อนๆ แต่ที่ผม เอ่อ พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือเป็นเทคนิคเฉพาะผมคนเดียวนะฮะเพื่อนๆ บางทีเนี่ยช่างเขียนท่านอื่นเขาอาจจะมีเทคนิคอีกแบบหนึ่งหรือเขียนอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะฮะเพื่อนๆ มันไม่ได้ผิดนะครับ นะฮะ ต่อฮะ อ่า เมื่อกี้ที่ผ่านไปก็คือการลง เอ่อ น้ำมันลินซีดหรือก่อนที่เราจะเพ้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อสีทั้งหมดแห้งสนิทเนี่ยเราควรที่จะ เอ่อ เอาน้ำมันลินซีดหรือว่ามีเดียมเนี่ยมาปัดเคลือบงานในบริเวณที่เราจะลงซ้ำอีกครั้งหนึ่งก่อนนะฮะ เพื่อเป็นการยึดติดสีเก่ากับสีใหม่ ให้มัน เอ่อ สนิทขึ้นนี่ แล้วก็ป้องกันการแตกของสีใหม่ด้วยครับ เอาละฮะเพื่อนๆ แล้วก็เก็บแสงสีขาวของก้อนเมฆนะฮะ ก็บริเวณที่โดนแสงก็แต้มขาวสะอาดแล้วก็ใช้พู่กัน เอ่อ ขนาดใหญ่หน่อย ปัดซอฟต์ฮะสลับกันจน เอ่อ เต็มทั้งหมดนี่ฮะเพื่อนๆ ผมจะซูมให้ดูนะฮะ เนี่ยฮะ บริเวณที่โดนแสงฮะ สีขาวสะอาดเลย แต้มเข้าไป นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ผมเว้นไว้นิดนึงนะฮะ ตรงนั้นจะเป็น เอ่อ บริเวณที่เป็นเงานะฮะ นี่ฮะ ไม่ยากนะฮะเพื่อนๆ นี่ฮะ drop แสงลงเพื่อให้เห็นได้ชัดนะฮะ แล้วก็ปัด soft เบาๆ นี่ ก็เก็บไปเรื่อยๆ จนเราพอใจแล้วก็ก้อนเมฆให้มีปริมาตร ให้ความรู้สึกว่า เอ่อ มีแสงมีเงาอยู่นะฮะ เอาละฮะเพื่อนๆลงมาที่ คลื่นกันต่อนะฮะ ที่ผมกำลังเขียนอยู่ก็คือฟองคลื่นนะฮะ คือเก็บซ้ำในบริเวณที่ฟองคลื่นนั้นโดนแสงนะฮะ ก็จะเป็นสีสว่าง แต่ก็ยังไม่ใช่สีสว่างหรือขาวที่สุดนะฮะ นี้เราก็จะไล่ตาม ฟองคลื่นชั้นที่หนึ่งไป นี่คือฟองคลื่นชั้นที่สองแล้วนะฮะ แล้วก็ทิ้งไว้ฮะ สักครู่ เมื่อเรา ทำฟองคลื่น ฝั่งซ้ายเสร็จเนี่ย เราก็ทิ้งเอาไว้ก่อน แล้วเราก็ ไปทำในส่วนอื่นต่อฮะ นี่ก็คือฟองคลื่นเหมือนกันนะฮะ แต่เป็นฟองคลื่น ที่อยู่ระยะหลัง คือเป็นฟองคลื่นที่อยู่ระยะหลังและอยู่ด้านบนนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นแค่คลื่นบางๆนะฮะ ที่ลมสามารถจะพัด ไปทางไหนก็ได้นะฮะ ก็ฟองคลื่นตรงนี้ ก็จะฟุ้งๆหน่อยนะฮะ นี่ฮะ ฟุ้งๆเคลือบไว้นะฮะ เอาละฮะ เมื่อเสร็จด้านบนเราก็มาต่อฟองคลื่นด้านล่างกันต่อนะฮะ นี่ก็ฟองคลื่นเช่นกันนะฮะ แต่เป็นฟองคลื่นที่เหมือนก็ คลื่นลูกแรกที่ซัดหาดไปแล้ว แล้วก็เกิดฟอง แล้วฟองก็ย้อนกลับมา แล้วก็มาขึ้นในคลื่นลูกใหม่ที่กำลังจะ ซัดเข้าหาดอีกทีหนึ่งฮะ ประมาณนั้นนะฮะเพื่อนๆ ก็จะมีช่องว่างบ้าง ช่องกลมๆบ้าง แล้วแต่จังหวะของคลื่นและน้ำที่ วิ่งสวนกันไปมานะฮะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ เพ้นตามความรู้สึกของเราได้เลยนะฮะ อยากจะให้ตรงไหนเป็นช่องว่างใหญ่เล็กก็แล้วแต่เราเลยนะฮะเพื่อนๆ นี่ฮะ แล้วก็มาเก็บข้างบนต่อฮะ ข้างล่างเมื่อกี้เราก็ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็เก็บอีกทีหนึ่ง แต่ช่วงนี้เราก็ไปเก็บข้างบนต่อ อันนี้ก็จะเป็นฟองคลื่นจากด้านหลังนั่นแหละฮะ ก็คือม้วนเข้ามาด้านหน้าแล้วฮะ โดนลมตีบ้าง โดน เอ่อ น้ำกระทบกันเองบ้าง เลยเกิดฟองที่เยอะหน่อยนะฮะ อันนี้ก็ใส่ขาวเข้าไปเลยครับ ขาวผสมฟ้า ขาวชั้นที่สอง ก็ยังไม่ใช่ขาวที่สุดนะฮะเพื่อนๆ นะฮะจะออกฟ้าๆหน่อย ก็แต้มไปเรื่อยๆฮะเพื่อนๆ ตรงนี้ฟองคลื่นจะหนาๆนะครับ นี่ฮะประมาณนี้ฮะ นะฮะเหมือนน้ำมันม้วนลงมาแล้วมันกระทบกันนะฮะทำให้เกิดฟองฮะประมาณนี้เพื่อนๆ นี่เราก็ทิ้งไว้อีกนะฮะแล้วเราก็มาเก็บ รายละเอียดอีกวันหนึ่งก็เหมือนเดิมฮะก่อนเก็บรายละเอียดเราก็ ลงน้ำมันลินสีดหรือมีเดียมเคลือบไว้ก่อนบางๆนะฮะ เพื่อยึดติดสีชั้นที่สองกับชั้นที่สามอีกรอบหนึ่งนะฮะ นะฮะเพื่อนๆสังเกตนะฮะว่าตอนนี้ผมกำลังลงสีขาวสะอาดอยู่นะฮะ เป็นสีขาวชั้นที่สามที่เอ่อ เอ่อขาวกว่า ขาวกว่าชั้นที่สองนิดหนึ่งนี่ฮะ อันนี้ก็จะเลือกลงเฉพาะบริเวณที่โดนแสงนะฮะ ตรงไหนที่เราคิดว่ามันไม่โดนแสงก็เว้นเอาไว้เลยฮะ นี่ฮะเพื่อนๆ ก็จะดูหยาบๆหน่อยนะฮะเพื่อนๆ แต่ไม่ต้องกังวลนะฮะนี่ฮะพอลงเสร็จจะประมาณนี้ฮะแล้วเราก็รอสักครู่นะฮะ ก็ใช้พู่กัน หรือแปรง ที่มีขนาดใหญ่กว่า เมื่อกี้อ่าฮะ แล้วก็ปัดซอฟแต่ซอฟแบบเบาๆนะฮะรอบนี้ฮะเพราะเราต้องการที่จะ เอ่อเว้น detail เอาไว้นะฮะ นี่ฮะแค่แตะๆนะฮะเพื่อนๆแล้วก็ก็ด้านล่างก็ทำเหมือนกันเลยฮะเพื่อนๆนี่ฮะ นี่ก็ตามจินตนาการของเราเลยนะฮะเพื่อนๆอยากจะให้คลื่นมัน มีฟองเยอะหรือฟองน้อยยังไงก็แล้วแต่เราได้เลยนะฮะ แต่ที่สำคัญคือ ต้องมีแสงมีเงานะเพื่อนๆนี่ฮะ บริเวณที่โดนแสงก็เป็นธรรมดาที่ จะต้องมีเงา เข้าไปด้วยนะฮะเพื่อนๆนี่ฮะผมซูมให้เพื่อนๆดูชัดๆนะฮะ สีขาวเป็นฟองคลื่น ด้านล่างสีขาวจะเป็นแผ่นน้ำแล้วก็จะมีเงาของฟองคลื่นเนี่ยอยู่ คั่นระหว่างกลางอยู่แบบบางๆเบาๆนะฮะเพื่อนๆนี่ฮะ จะทำให้งานเราดูมีมิติ มากขึ้นฮะ นะฮะ นี่ประมาณนี้เพื่อนๆให้ความรู้สึก เอ่อ มีความหนาของน้ำนะฮะ เป็นช่อง เป็นช่องเข้าไปอยู่นะฮะ นะฮะ ก็แต้มเข้าไปตามจินตนาการของเราฮะ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะฮะ หนึ่งคืน แล้วเราก็มาเก็บ ขาวสะอาด อีกวันหนึ่ง ก็เริ่มจาก จุดที่หนึ่งใหม่นะฮะ ฝั่งซ้ายนะฮะ แต่อันนี้จะเป็นขาวสะอาดเลยนะฮะเพื่อนๆ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วฮะ เลือกใส่บริเวณที่โดนแสง ที่เราคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่โดนแสงที่สุดเลยนะฮะ เลือกใส่นะฮะเพื่อนๆ ไม่ได้ใส่ทั้งหมดนะฮะ นี่ฮะ ผมซูมให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ งานเราเริ่มมีดีเทลแล้วฮะ เริ่มมี ขาว เทา แล้วก็ดำนะฮะ นี่ก็ใส่ขาวสะอาดเลยฮะเพื่อนๆ แต้มไปฮะ เริ่มเห็นดีเทลชัดขึ้นแล้วนะฮะเพื่อนๆ เริ่มมาแล้วฮะ มีแสงมีเงาชัดเจนนะฮะเพื่อนๆ นี่เราก็ต้องเลือกใส่นะฮะ ข้างบนจะสว่างกว่าข้างล่างนะฮะ นี่ฮะ แต้มไปเรื่อยๆเลยฮะเพื่อนๆฮะ ใจเย็นๆนะฮะ ก็ถ้าตรงไหนเรารู้สึกว่ามันยังเข้มไม่พอหรือว่าเป็นส่วนของเงาหรือว่า เอ่อรู้สึกว่า น่าจะเพิ่มอีกสักนิดนึงก็ช่วงนี้ก็แต่งได้หมดแล้วละฮะเพื่อนๆ อย่างละนิดละหน่อยฮะ ให้งานสมบูรณ์ฮะ นี่ฮะ แล้วแต่เราเลยนะฮะ แต่ดูแสงดูเงาดีๆนะฮะ เหมือนของผมตอนนี้ก็เพิ่มเข้มเข้าไป ดูแล้วว่ามันยังเข้มไม่พอก็เพิ่มเข้าไปฮะ นี่ฮะ ที่ใส่สีของ น้ำเข้าไปนะฮะ ให้ความรู้สึกเหมือน บริเวณนี้เนี่ย เอ่ มีแสงทะลุ ผ่านนะฮะเพื่อนๆ แสงที่เข้าจากด้านบนเนี่ยทะลุผ่านช่องนี้มานะฮะเพื่อนๆ ประมาณนั้นฮะ นี่ฮะก็แต้มเข้าไปฮะให้มันดูโปร่งหน่อยฮะ คลื่นของเราจะได้ดูโปร่งๆ ใสๆ นี่ฮะประมาณนี้เพื่อนๆ ก็เก็บขาวแล้วฮะเพื่อนๆ นี่ฮะแต้มไปฮะ ข้างล่างตรงนี้ก็เหมือนกันเลยเพื่อนๆกับด้านบนนะฮะเหมือนกันนะฮะ เพียงแค่ผมเว้นส่วนที่เป็นเงาเอาไว้นะฮะพอมีแสงมีเงาที่ชัดเจนเนี่ยงานเราก็ดูแบบ มีมิตินะฮะเพื่อนๆ นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นการย้ำแสงนะฮะเพื่อนๆ ใช้แปรงบ้างพู่กันพัดบ้างนะฮะเพื่อให้มัน เป็นรูปทรงที่เหมือนเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเพ้นนะฮะเพื่อนๆ ก็เพราะน้ำที่กระทบกันและกระจายเนี่ยมันไม่สามารถควบคุมทิศทางได้นะฮะเพื่อนๆก็ พยายามให้คล้ายที่สุดนะฮะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรมากแล้วฮะเพื่อนๆ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ย ผมว่าสามารถเพ้นได้แน่นอนนะฮะไม่ยากใช่ไหมเพื่อนๆ ก็ช่วยกันกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะอะไรฮะ เอาละครับ และงานที่เสร็จสมบูรณ์ครบถ้วนก็ ไปดูฮะ นี่ฮะเพื่อนๆฮะ นี่ฮะเป็นไงกันบ้างฮะ หากเขียนตามผมทุกขั้นตอนผมว่าเพื่อนๆต้องทำได้แน่นอนฮะไม่ยากใช่ไหมครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ